เพลินพุงกะเพราหมูกุ้งไข่ดาว น่ากินสุดๆ ร้านอยู่ซอยไหนคะ
ซอยบ้านสวนยี่สิบค่ะ
เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดร้านเก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ
ทุกวันไหมเอ่ย
เปิดทุกวันเท่าไหนปิดจะลงในเพจนะคะที่ร้านมีโปรโมชั่นเบียร์ด้วยค่ะสามขวดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ จ้า มีคาราโอเกะให้ด้วย นี่จ้ะ อันนี้คือ ผัดผักรวม
ผัดผักรวมค่ะ
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาพริกรสเด็ด
ค่ะ เด็ดมากน้ำปลาพริกค่ะ
อีกทีค่ะ เพลินพุงอยู่ซอยไหนคะ
ซอยบ้านสวนยี่สิบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีป้ายอยู่หน้า ปากทางเลยค่ะ
ค่ะ กินข้าวกันค่ะ เพลินพุง
เพราะ
ใครมา ตัวเล็กเหรอ?